เวลา 8 นาฬิกา
ไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยในล้วนไม้ รักสมัคร คี ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงโลกไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาตินี้ เจริญประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
กล่าวคำปฏิญาณตนข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า
ข้าพเจ้าขอพยานว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะจงรักภักดีต่อชาติ
จะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
และพระมหากษัตริย์
และพระมหากษัตริย์
ทั้งจะรักษาไว้
ทั้งจะรักษาไว้
และปฏิบัติตาม
และปฏิบัติตาม
ซึ่งรัฐธรรมนูญ
ซึ่งรัฐธรรมนูญ
แห่งราชอาณาจักรไทย
แห่งราชอาณาจักรไทย
ทุกประการ
ทุกประการ
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะปฏิบัติหน้าที่
จะปฏิบัติหน้าที่
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เพื่อประโยชน์ส่วนรวม
เพื่อประโยชน์ส่วนรวม
ของประชาชน
ของประชาชน
ของท้องถิ่น
ของท้องถิ่น
และประเทศชาติ
และประเทศชาติ
ข้อสาม
ข้อสาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะยึดมั่น
จะยึดมั่น
ตามหลักธรรมาภิบาล
ตามหลักธรรมาภิบาล
และศีลธรรมอันดี
และศีลธรรมอันดี ระเบียบพรรค
เช้าวันนี้ขอขอบพระคุณพนักงานส่วนตำบลพนักงานจ้างทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมเคารพธงชาติในช่วงเช้านะครับ ภารกิจ วันนี้นะครับในสัปดาห์นี้ที่จะแจ้งพวกเรา เพื่อ ปฏิบัตินะครับ แล้วก็แบ่งงานกันทำ ก็จะเป็น เรื่องแรกเลย ทางสาธารณสุขอำเภอด่านขุนทดได้จัดกิจกรรม ที่วัดบ้านไร่ในวันที่ 18 เวลาประมาณบ่าย 2 โมง ก็เดี๋ยวภารกิจต่างๆ ผมจะแจ้งทุกท่าน ผ่านทางไลน์กลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อมอบหมายหน้า ที่ ว่าแต่ละท่านแต่ละส่วนราชการจะต้องรับผิดชอบอะไรนะครับ